สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทย7สีครับสำหรับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายนนะครับ 2566 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับมีการถ่ายทอดสดครับทางช่อง 7 HD นะครับหมายเลข 35 ครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากาอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ แต่พร้อมแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่22ครับในรอบ8คนสุดท้ายนะครับใครแพ้ตกรอบทันทีครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายนะครับเป็นการพบกันระหว่างก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นะครับพบกับสิงห์ฉลามสพงษ์อมรครับในพิกัด117ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเป็นก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นะครับนักชกวัย19ปีครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับสำหรับเจ้าก้องชัยวัฒน์นะประเภทเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงนะครับขวางหน้าป้ายหน้าค้ำแทงครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไว้ที่ค่ายมวยสอเดชาพันธ์นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนยิ้มสยามสอโชคมีชัยครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรครับหรือว่าเจ้าฉลามขาวสอพงษ์อมรนะครับนักชกวัย20ปีครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือเลยนะครับสำหรับสิงห์ฉลามนะอาวุธครบเครื่องครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับเขาในแข็งแกร่งครับมีนอกมีในนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดีกว่านะครับสำหรับทางของสิงห์ฉลามนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับป้องพบยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับได้ใหญ่ได้ยาวนะครับเดินบทเดินเบียดเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของก้องชัยวัฒน์นะครับประเภทรุ่นพี่ฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายนะครับนอกได้ในดีนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของสิงห์ฉลามนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นะครับมองว่ารูปร่างช่วงชกนี้ดูได้เปรียบนะครับเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงนะครับต้นๆนี้อาจจะอึดอัดหน่อยนะครับแต่ว่าท้ายๆนะครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปนะครับทีต่อทีผมดูว่าเข่าในนะครับทีต่อทีท้ายๆดูแข็งแกร่งกว่านะครับออกชอบไปที่ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ครับวันนี้ใหญ่กว่านะครับจะเอาชนะรุ่นพี่ครับอย่างสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรไปได้ นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นะครับ มาดูกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 ครับในรอบ 8 คนสุดท้ายนะครับใครแพ้ตกรอบทันทีนะครับเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับพบกับพรพิทักษ์นครสามีแท็กเตอร์นะครับในพิกัดน้ำหนัก 117 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเป็นเพชรลีลาเอ็มยูเดนครับนักชกวัย 21 ปีนะครับจากจังหวัดกระบี่นะครับก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือเลยนะครับสำหรับเพชรลีลานะวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยแรงครับหมัดศอกแรงกล้าแลกกล้าสวนนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย FA Group นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นพรพิทักษ์นครสาหมิตรแท็กเตอร์ครับหรือว่าเจ้าพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์นะครับนักชกวัย 19 ปีครับจากจังหวัดกระบี่นะครับก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับสำหรับเจ้าพรพิทักษ์นะครับเป็นมวยขวาครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับประเภทนอกได้ในดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับฐานะของเพชรลีลานี่ก็ประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะต่อยแรงนะครับหมัดศอกนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับสำหรับฐานะของเพชรลีลานะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับในขณะที่พรพิทักษ์นะครับตัวนี้ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องเลยนะครับประเภทฝีมือได้เขาในได้นะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ดูว่าสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับสำหรับฐานะของพรพิทักษ์นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับมองว่าหลักเหลี่ยมฝีมือต้นๆดูดีกว่านะครับอาวุธหนักอาวุธคมครับมีศอกนะครับที่ถือว่าอันตรายมากนะครับที่ต่อทีโดนต่อโดนชิงกันออกแลกกันออกนะครับผมดูว่าฐานะของเพชรลีลานะครับอาวุธเขาจะคมกว่านะครับพรพิทักษ์เนี่ยมองว่าช่วงหลังในสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับโดนหนักๆโดนแรงๆไม่ค่อยได้นะครับคู่นี้โอกาสไม่ครบ5ยกสูงมากนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่เพชรลีลาเอ็มยูเดนครับที่ต่อทีดูอาวุธคมกว่านะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับวันนี้จะเอาชนะธนครพรพิทักษ์นครสามิแท็กเตอร์ไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับ มาดูกันที่คู่ที่3นะครับเป็นคู่รองของรายการครับเป็นราชเดชสเพชรจำรัดนะครับพบกับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ครับในพิกัด121 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเป็นราชเดชสเพชรจำรัดครับหรือว่าเจ้าราชเดชชออัจฉริยะนะครับหรือว่าเจ้าราชเดช TN มวยไทยครับนักชกวัย 21 ปีครับจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับสำหรับราชเดชนะครับประเภทจังหวะฝีมือจัดเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับหมัดศอกคมครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนแทงสู้นะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย TN มวยไทยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับที่จังหวัดระยองนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปตะพงศ์ครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าพฤหัสเล็กเมืองศรีมานะครับนักชกวัย 21 ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรพฤหัสนะครับเปิดเกมครับเตะขาต่อยมัดนะครับวงในก็มีปั้มรัดมัดตีนะครับกล้าแลกกล้าสวนครับบูดุดันเลยนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับสำหรับธนาของเพชรพฤหัสนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับเฟสเอราวันนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ซ้ายกับขวานะครับราชเดชนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับในขณะที่เพชรพฤหัสนี่เป็นมวยขวานะครับวันนี้ก็เป็นมวยที่มาเข้าเวรแทนนะสำหรับเพชรพฤหัสนะครับมาแทนทางด้านของจอร์จคาราบาวนะครับที่ได้แจ้งถอนออกไปนะครับแน่นอนครับคู่นี้จังหวะฝีมือล็อกเหลี่ยมไอคิวมวยนะครับก็ต้องอยู่ที่มุมแดงครับทางด้านของราชเดชนะครับประเภทอาวุธหนักแรงกล้าแลกกล้าบวกนะครับเชิงไม่สนชนลูกเดียวเนี่ยก็ต้องอยู่ที่มุมน้ำเงินครับทางด้านของเพชรพฤหัสนะครับก็จะชกกันในพิกัด 121 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของราชเดช TN มวยไทยนะหรือว่าราชเดชสอเพชรจำรัดนะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมไอคิวมวยดูดีกว่านะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับทีต่อทีดูไวกว่านะครับช่วงหลังนี้ถือว่าผ่านเบอร์ดีๆมามากกว่านะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูไม่ได้เสียเปรียบนะครับและวันนี้เป็นมวยในรายการด้วยนะครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมนะครับยังไงก็มองว่าดูดีกว่านะครับออกชอบไปที่ราชเดชสอเพชรจำรัดครับวันนี้จะเอาชนะธนาของเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการครับออกชอบไปที่ราชเดชสอเพชรจำรัดนะครับ มาดูกันที่คู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมหามงคลพักยก TH นะครับพบกับเพชรทองหล่อโจนูโวครับในพิกัด 134 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเป็นมหามงคลพักยก TH ครับหรือว่าเจ้ามหามงคลววังพรมนะครับนักชกวัย 24 ปีครับจากจังหวัดยโสธรนะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับสำหรับมหามงคลนะครับเป็นมวยฝีมือครับตั้งรับจับทางนะครับจังหวะ2เตะซ้ายต่อยซ้ายครับหมัดสวนศอกสวนแรงนะครับเป็นมวยฝีมือครับสำหรับมหามงคลนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยชาญชัยมวยไทยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับในรายการ RWS นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรทองหล่อโจนูโวครับหรือว่าเดิมๆคือเจ้าเบิกบานโจนูโวนะครับนักชกวัย 23 ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับสำหรับเพชรทองหล่อนะครับเป็นมวยซ้ายเช่นกันครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธหนักแรงครับวงในก็มีขวางหน้าป้ายหน้านะครับศอกระยะประชิดอันตรายนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับสำหรับทางด้านของเพชรทองหล่อนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับแบทแมนออัจฉริยะนะครับที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ฝีมือกับฝีมือเลยนะครับซ้ายเจอซ้ายนะครับมหามงคลนี่ก็ประเภทจังหวะฝีมือจัดนะครับจังหวะ2ตั้งรับจับทางนะครับอาวุธหลากหลายรวดเร็วนะครับจุกจิกเลยนะครับสำหรับธนาของมหามงคลนะครับในขณะที่เพชรทองหล่อนะครับตัวนี้ก็ประเภทเตะต่อยแรงนะครับจังหวะฝีมือได้เขาได้นะครับมีศอกที่ถือว่าอันตรายนะครับสำหรับเพชรทองหล่อครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังนี่ดูไม่ค่อยดีนะสำหรับธนาของเบิกบานหรือว่าเจ้าเพชรทองหล่อนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเพชรทองหล่อโจนูโว นะครับฝีมือกับฝีมือต้นๆอาจจะสูสีนะครับแต่ว่าพอไปปลายนะครับเบียดไปเบียดมาที่ต่อที่นะครับผมดูว่าทางด้านของเพชรทองหล่อนะครับลูกทรหดลูกแข็งแรงเขาจะดีกว่านะครับไปปลายวันนี้น่าจะเบียดแซงเอาชนะได้นะครับ และมาชกกันที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับดูว่าหน้าเสือบรรยากาศนะครับในทีมงานของอันสุขุมวิทเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับออกชอบไปที่เพชรทองหล่อโจนูโวครับวันนี้ท้ายๆนะครับจะเอาชนะมหามงคลปักยกทีเฮชไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรทองหล่อโจนูโวนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการครับผมชอบไปที่ทางด้านของราชเดชสอเพชรจำรัดนะครับทรงมวยทางมวยต้นๆดูไปก่อนนะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูได้เปรียบนะครับช่วงหลังนี้เจอเบอร์ดีๆมามากกว่านะครับเป็นมวยในรายการด้วยนะครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมนะครับยังไงก็ดูดีกว่านะครับชอบที่สุดในรายการครับออกชอบไปที่ราชเดชสอเพชรจำรัดนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่23เมษายนครับ2566นะครับจากเวทีมวยช่อง7สีครับถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง7 HD ครับหมายเลข35นะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ